จากการที่สอบถามเข้ามานะคะ เรื่องยางเปอร์เซ็นต์เก่าใครใหม่คุณนะคะ ยังต่อเนื่องนะคะ ทุกวันพระนะคะ แล้ววันนี้นะคะ วันที่สามมิถุนายนก็เป็นวันพระนะคะ เรามียางเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้านะคะหนึ่งชุดค่ะ เป็นสำหรับรถเก๋งนะคะ เบอร์หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบห้านะคะสี่เส้นนะคะ ให้ลูกค้าเพียง หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ หากใครที่ใช้ยางเบอร์นี้หรือว่าเป็นเบอร์ที่ใส่เบอร์เดียวกันกับหนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้านะคะ ก็ใส่ได้นะคะตัวนี้จะติด รถ นิสสันอเมร่านะคะนิสสันโนตนะคะ แต่ว่า Honda City Vios ก็ใส่ได้นะคะ ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะใส่ได้เหมือนกันค่ะ ยางตัวนี้นะคะเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ เราใส่ให้ถ่วงให้แล้วก็ตั้งศูนย์ให้ฟรีนะคะ วันพระนะคะ วันละหนึ่งชุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถเก๋งนะคะ ลูกค้าขาในวันพระต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ว่าพอยตี้จะมียางอะไรให้ลูกค้านะคะ ในวันพระวันต่อไปนะคะ ส่วนวันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมหนึ่งแปดห้าหกห้าสี่ห้านะคะ ยังไงก็บ๊ายบาย